I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong.
ครับผมหลังจากที่เราทำการควบกิ่งมะนาวนะครับผมเราก็ จะมาต่อ EP สุดท้ายนะครับผมก็คือ EP ที่ 4 นะครับ 1 2 3 ใช่ไหมโอเคครับผมใช่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับsomtawin Channel นะครับผมวันนี้ก็เราก็จะพามาดูวิธีการปลูกกิ่งมะนาวนะครับเพื่อนๆครับผมหลังจากที่เราทำการควบแน่นกิ่งมะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราก็จะได้กิ่งมะนาวที่ออกรากและก็ต้นที่แข็งแรงและก็ต้นที่สวยนะครับเพื่อนๆครับเราก็จะมาทำการ แยกลงกระถางใหญ่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ ว่าต้นกิ่งมะนาวของเราหลังจากที่เราควบแน่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับเราจะได้กิ่งมะนาวสวยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับมะนาวของเรานะครับ กิ่งมะนาวที่เราควบแน่นไว้นะครับใน EP ที่1นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ กลับไปย้อนหลังชมได้นะครับเพื่อนๆครับ ที่เราควบแน่นไว้นะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ สวยแค่ไหนให้เพื่อนๆก็ ลงคะแนน <laughs> เอาเองเลยนะครับเพื่อนครับ ว่ากิ่งมะนาวที่เราควบแน่นไว้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกิ่งพันธุ์นะครับผมเราก็เลือกกิ่งพันธุ์ดีนะครับเอามาควบแน่นนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเราก็ได้ ผลผลิตแบบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเราก็สามารถเอาลงกระถางใหญ่นะครับเอาลงกระถางใหญ่แบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ พอต้นมันโตหน่อยเราก็ค่อยเอาไปลง ที่ที่เราจะปลูกนะครับหรือว่าเอาไปลงที่ที่เรา เลือกพื้นที่ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเลือกพื้นที่ไว้ลงปลูกเนาะนะครับต้นเท่านี้ก็สามารถลงปลูกได้แล้วนะครับนี่นะครับจัด ที่ปลูกสวยๆนะครับผมแล้วก็ดินดีๆนะครับพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมได้กินลูกนะครับถ้าใครต้องการทำสวนมะนาวนะครับผมเดี๋ยวนี้มะนาวก็ราคาแพงเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ นี่นะครับมะนาวของเรา เดี๋ยวเราก็จะเอาลงปลูกเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากกระถางนะครับเดี๋ยวเราไปเอามีดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ออกไม่ยากนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นรากนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับรากของเขานะครับ รากก็ เยอะอยู่นะครับ ครับเราก็ได้แล้วนะครับนี่นะครับ กิ่งมะนาวพันธุ์ดีนะครับ เราก็จะเอาลงหลุมปลูกเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ไม่ได้ฉีดยาเนาะก็มีแมลงกินใบหน่อยนิดนึงนะครับ นี่รอยใบตั้งแต่ผมตัดที่ตอนควบแน่นนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ รอยใบตั้งแต่ผมตัดนะครับใบนี้ยังอยู่เลยนะครับต้นขนาดต้นโตแล้วนะครับขนาดมีใบ ประมาณ10กว่าใบแล้วนะครับก็ยังใบที่เราตัดตั้งแต่ตอนแรกก็ยังอยู่นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปลงหลุมเลยนะครับ เราลงปลูกเลยนะครับเพื่อนๆครับ เรากลบเลยนะครับ ไม่นานนะครับเราก็จะได้ต้นพันธุ์ดีนะครับแล้วก็ได้ต้นใหญ่นะครับ ในกระถางนี้ ได้ เป็นปีนะครับเพื่อนๆครับผมบางทีก็ติดลูกคากระถางนี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะพรวนดินก่อนนะครับเพื่อนๆครับ พรวนดินให้มันเข้ากันก่อนนะครับเอาเศษขยะออกก่อนนะครับเพื่อนๆครับผมข้างล่างก็จะเป็น ดินแบบเราเอามาผสมนะครับ เราไม่ต้องใช้ดินดำหมดนะครับ ไปชมได้นะครับผม EP ที่1นะครับเราไม่ต้องซื้อกิ่งมะนาวนะครับ ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับผมน้ำยาก็เป็นน้ำยาแบบผสมเองนะครับ ไปติดตามรับชมได้นะครับใน EP เก่าๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราลงปลูกเลยครับเพื่อนๆครับ ตัดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ ตัดแล้วก็ฉีกเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นี่เป็นกิ่งมะนาวที่เราทำการควบแน่นไว้นะครับเพื่อนๆครับ อาจจะนานแล้วเนาะนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่ได้มา เอาลงกระถางใหญ่ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ รากยังไม่ถึงก็ดึงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเราก็ได้กิ่งมะนาวพันธุ์ดีนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปลงปลูกกันเลยครับเพื่อนๆครับ โอเคครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาดินดำลงไปอีกนิดนึงนะครับ ดินดำนี้ก็หาซื้อได้นะครับผมตามร้านค้า ต้นไม้ทั่วไปนะครับถุงละ20 บาทเนาะนะครับบ้านไหนอยู่ใกล้ๆก็แวะไปซื้อได้นะครับ โอเคนี่ครับเพื่อนๆครับ แบบนี้เราก็ไว้เป็นปีได้เลยนะครับเพื่อนๆครับผมรอมันโตอย่างเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มะนาวควบกิ่งนะครับผมมะนาวควบแน่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ การควบกิ่งการหรือว่าการควบแน่นกิ่งมะนาวนะครับใครที่ต้องการจะปลูกมะนาวนะครับผมแค่เราได้กิ่งมะนาวพันธุ์ดีนะครับผมแค่กิ่งเดียวนะครับเราก็สามารถทำการปลูกกิ่งนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆด้วยการควบแน่นนะครับเพื่อนๆครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับผมที่ต้องการปลูกกิ่งมะนาวนะครับเพื่อนๆครับถ้ายังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอีกนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ